สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สาวกาฬสินธุ์หากินต่างแดนค่ะ ค่ะ สวัสดีวันตรุษจีนด้วยนะคะบรรดาพี่น้องคนไทยในเกาหลี มีผู้ใดหมานซองหมานเงินบ่น้อ มาค่ะมื้อนี้มีเมนูหยัง เมนูเด็ดๆ ขนมจีนเกาหลี ขนมจีนเกาหลีเกาหลีเขาลวกจังไดมาเบิ่งกัน ก่อนอื่นก็ตั้งน้ำร้อนให้เดือดก่อนนะคะ พอน้ำเดือดน้ำพอน้ำร้อนเดือดแล้ว ใส่เส้นลงไปเลย อันนี้ก็ เวลาอยู่ได้เนี่ย กินหน่อยใส่หน่อยกินหลายใส่หลาย เคี่ยอย่าไปให้มันจับกันเดี๋ยวมันสิจับกันเป็นก้อนเคี่ยให้มันแตกกัน เบิ่งน้ำยาของเรา ว้าว น้ำยาตีนไก่ ตีนไก่เลาะกระดูก อืมพอต้มไปสักพักหนึ่งก็จะเริ่มอ่อนแล้วพี่น้อง ต้มประมาณห้านาที แล้วเส้นก็สิสุก เคี่ยไปเรื่อยๆบ่ให้มันจับกัน เดี๋ยวมันสิจับกันเป็นก้อน ต้มไฟแห้ง พอต้มไปสักพักหนึ่งประมาณห้านาที เส้นก็สิเริ่มใสขึ้นแล้วพี่น้อง เริ่มสุกแล้ว สุกแล้วล่ะ นี่เส้นสุกมันสิมีเป็นออกใสๆ สิบ่ขาวขุ่นเด้ ขาวใสๆ เอาไปนอกน้ำเลยบัดนี้ปิดแก๊สเอาไปนอกน้ำเลยเด้นอกน้ำเย็น เทน้ำร้อนออกจากหน่อย เออร้อน เออร้อน มันเย็นแล้วจับติ้ว จับติ้วพร้อมกินได้เลยค่ะ รีดน้ำออก ติ้วขนมเส้นสวยงามป่ะพี่น้อง นี่คือขนมเส้นที่เราต้มมาว่าหั่น เป็นขนมจีนสดสด แซ่บคือกันพี่น้อง มาค่ะพี่น้องเสร็จแล้ว มากินนำกัน ตีนไก่ อืม เบิ่งติล่ะ ตีนไก่เลาะกระดูกแล้ว อืม ขนมเส้น ต้มใหม่ๆเหนียวๆ อืม แซ่บ หอมกระไส้ อืม ผักแก้ม กะหล่ำคือเก่า กะหล่ำ อืม เริ่ม รสเจียน มีซองด้วยนะ มึงข้างในมีหยัง จักบาทเอาจักบาทเอา จักบาท นับเงินหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ แสนหนึ่ง เฒ่าแก่เอามาให้ว่าหั่นเฮ็ดแนวกินอยู่เอามาให้ โบนัสบ่แม่นโบนัสอั่งเปาตรุษจีน แสนหนึ่งเป็นเงินไทยก็ได้ สองพันสองพันเจ็ดอยู่ถ้าแปลเป็นเงินไทยแล้วสองพันเจ็ดอยู่นะ ได้อยู่เด้อพี่น้อง ว่าสิบ่ได้นำหมู่บ่เคยได้จักเทื่ออะไรก็ได้ กินต่อ เส้นขนมเส้นเหนียวเหนียว เสียงแมว เอาสั่นละพี่น้อง เดี๋ยวขอเวลากินต่อให้มันเบิดกัน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย